พบกับความบันเทิงจากผมสักหนึ่งคลิปครับวันนี้เป็นคลิปจากฝั่งกัมพูชานะฮะนักมวยไทยปะทะกับนักมวยกัมพูชาครับนักมวยไทยนี่นวมดำนะฮะเตะซ้ายมาครับ
โดดเข่าซอยดาวปะโถ สี่ใส่ค้างมองเพ่มองเพ่มันยังบาเถิก กูมักมึงหลายนักมวยไทยโอ้ยศอกขวา ปัง โอ้ยเต็มเต็มค้างเลยพัวสี่ไม่อีกก็ด้วยอยากถึงมองได้อีกวะ เตะซ้ายมาจิ้มสวนคืนด้วยหมัดขวาโอ้ยเราสวนออกมาได้หมัดซ้ายเช่นกันฮะโอ้จะเข้าก็ยังโดนหมัดนะเตะขวาครับโดนจับยกโอ้ ฟาดสวนขึ้นมาได้ศอกซ้ายโหดชิบหายนักมวยไทยเล็งๆครับโอ้ยขึ้นก้านคอโอ้โห นี่ร่วงไปกับตีนเลยฮะโอ้ยยังลุกขึ้นมาได้ครับโอ้ยเซเซเซมันบ่ไหวดอก <laughs>
จังหวะขึ้นก้านคอ
จากนักมวยไทยตั้มโอ้โห เต็มเต็มฮะ เปรี้ยง สมใจแล้วครับบาดนี้คุ้มค่าเน็ตอยู่ดอก